สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะซอฟมีอะไรมาเล่นค่ะ นี่เป็นแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์นะคะ มันมีชื่อว่า The Higher Lower ค่ะ สำเนียงไทยสุดๆ <laughs> Higher Lower Game เนี่ยเป็นอารมณ์เหมือนกับแบบรวบรวมคำ search Google แล้วให้เรามาเดาค่ะว่า เราจะรู้ไหมว่าคำ search ระหว่างอะไรกับอะไรอันไหนมากกว่าน้อยกว่าค่ะ พูดแล้วอาจจะงงนะคะ เอาเป็นว่าเราเริ่มมาดูเลยดีกว่าค่ะเล่นโหมดคลาสสิกก่อนแล้วกันนะคะมาค่ะคำว่าโมร็อกโกมีการ search average เนี่ยอยู่ที่ 550,000 ครั้งต่อเดือน ถามว่าแซงเกรียมีผล search มากกว่าหรือน้อยกว่าโมร็อกโกค่ะ มากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่าหรือน้อยกว่า มากกว่าหรือน้อยกว่าแซงเกรียคืออะไรอะเกิดมาไม่เคยได้ยินเอาเป็นว่าน้อยกว่าค่ะ <laughs> ถูกด้วยเอาละค่ะ ต่อมาค่ะแซงเกรียมีการ search 300,000 ครั้งต่อเดือนนะคะ ถามว่า Reservoir Dogs เนี่ยมีการ search มากกว่าหรือน้อยกว่า Reservoir Dogs คืออะไร ไม่มีคำไทยเหรอ Reservoir Dogs ดูจากรูปแล้วมันน่าจะอารมณ์แบบไม่รู้ค่ะ เอาเป็นว่าน่าจะน้อยกว่าค่ะ เฮ้ย อู้พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้า มันเท่ากันเป๊ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ Oklahoma City Bombing การระเบิดเหรอ ระเบิดน่าจะน้อยกว่าไหม น้อยกว่าอะ เฮ้ย น้อยกว่า เอาจริงยังไม่รู้จักเลย ต่อมานะคะ ถามว่าการ search การระเบิดเนี่ย 74,000 ครั้งต่อเดือน ถามว่าโมซัมบิกเนี่ยมีการ search มากกว่าหรือน้อยกว่า น้อยกว่าไหม น้อยกว่าแล้วกัน ไม่ What is this มันคืออะไร ทำไม มันมากกว่า ทำไม มันคืออะไร เฮ้ย เขาบอกว่าคำว่า F1 หรือการแข่งรถเนี่ย มีคน search ต่อเดือนเนี่ยประมาณ 4,900,000 ครั้ง ถามว่าคำว่า Back to the Future เนี่ย มีคน search มากกว่าหรือน้อยกว่า 4 ล้านครั้งค่ะโอ้ย F1 นี่มันเป็นแบบอีเวนต์ใหญ่ Back to the Future เป็นชื่อหนังเก่า 4 ล้านครั้งนี่ไม่น้อยนะ 4 ล้านเอาเป็นน้อยกว่าค่ะ ซอฟซะอย่าง ถามว่า Back to the Future 450,000 ครั้งเนี่ย กับคำว่า iPhone6s มีคน search มากกว่าหรือน้อยกว่า 400,000 iPhone 6 iPhone 7 ก็เพิ่งเปิดตัวไปเนอะ iPhone 6 คนจะ search ไหม น้อยกว่าไหม น้อยกว่าค่ะ จริงปะเนี่ย ก็นึกว่าแบบ iPhone 7 ออกแล้วคนก็คงไม่ search แล้ว iPhone 6s อะไรอย่างเงี้ยนี่คิดไปเอง เอางี้ดีกว่า ซอฟว่าซอฟมาตั้งเป้านะคะ เพื่อนๆคิดว่าซอฟสามารถทำคะแนนสูงสุดได้ถึง 6 คะแนนหรือไม่ค่ะ มาเริ่มคำว่าไมเคิลจอร์แดนนักเบสบอล ไม่ใช่ นักบาสเกตบอล มาแค่นี้ก็ผิดละ นักบาสไมเคิลจอร์แดนมีคน search 1,830,000 ครั้งต่อเดือน ถามว่า 12 Monkey เฮ้ยหนังเรื่องนี้ซอฟชอบมาก ถามว่า 12 Monkey มีคน search มากกว่าหรือน้อยกว่า ไมเคิลจอร์แดนนี่น่าจะดังเนาะ 12 Monkey ก็หนังเก่า น้อยกว่า ต่อไปค่ะ Global Warming มีคน search มากกว่าหรือน้อยกว่า 12 Monkey แน่นอนคนเรารักโลกมากกว่าค่ะ ต่อมาค่ะคำว่ากรีซมีคน search มากกว่าหรือน้อยกว่า 500,000 ครั้งค่ะกรีซจริงๆก็รวมๆแม้นอกจากชื่อประเทศเนี่ยจะ search คำว่ากรีซก็เป็นพวกวรรณกรรมเทพเจ้าประวัติความเชื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ search กรีซมันเป็นไปได้ทั้งคู่เนาะมากกว่า เฉียดฉิวคำว่ากรีซมีคน search 673,000 ครั้งถามว่ากินเนสเป็นชื่อเครื่องดื่มใช่ไหมใช่ อ่านผิดขออภัยนะคะกินเนสเนี่ยมีคน search มากกว่าหรือน้อยกว่า 673,000 ครั้ง ตอบยากแค่เครื่องดื่มเขาก็ไม่เคยกิน <laughs> น้อยกว่า ทำได้ ทุกคนตอนนี้ 4 คะแนนแล้วค่ะเหลืออีก 2 ค่ะ ถามว่าระหว่างกินเนสกับเจนน่ามาเบิลใคร search มากกว่ากัน เฮ้ย เจนน่ามาเบิลต้องมากกว่าสิ เราต้องอุดหนุนยูทูบเบอร์ด้วยกัน <laughs> เอาไงดีอะน้อยกว่า คน search เท่ากันค่ะโอ้โหข้อนี้ค่ะ France หรือฝรั่งเศสมีคน search มากกว่าหรือน้อยกว่าคำว่าเจน่ามาเบิลค่ะเดาว่าเยอะกว่าไหมอะไรอะไรก็แบบคน search แฟชั่นฝรั่งเศสน้ำหอมความรักโรแมนติกอาหารขนมอะไรเงี้ย higher higher กว่าจริงด้วยอ่ะ6 คะแนนแล้วอูตาอูตาฮูยะฮูฮู เอาค่ะ เรามาดูกันว่าซอฟจะสามารถไปได้ไกลขนาดไหนนะคะ ระหว่างคำว่า France นะคะที่มีคน search 1,220,000 ครั้งต่อเดือนกับคำว่า Lennox Lewis เขาคือใครอ่ะ ใครรู้จักคอมเมนต์บอกหน่อยคำว่าน้อยกว่าไหม search เป็นล้านนี่มันเยอะมากเลยนะ ต้องอารมณ์แบบโดนัลด์ทรัมป์แล้วอะซอฟว่าถ้า search เป็นล้านอะเอาว่าน้อยกว่า ฮัลโหลตอบถูกค่ะ ต่อมาค่ะคำว่า boxing หรือมวยเนี่ย มีคน search มากกว่าหรือน้อยกว่า 100,000 ครั้งต่อเดือนค่ะ โอ้โห มวยเหรอ คนทั่วโลก search เลยนะซะว่ามวยน่าจะมากกว่าไหมมันเป็นกีฬากว้างๆ มากกว่าแล้วกันเนาะ เอาละนะหนึ่งสองสาม ถูกอีกแล้ว ทำไมมันลุ้นขนาดนี้เนี่ยโอ้โหใจเต้นตุมต่ำตุมต่ำนะคะเอามาค่ะ ต่อมาคำว่า Wuthering Heights เป็นวรรณกรรม ชื่อวรรณกรรมที่ซอฟก็ไม่เคยอ่านด้วย <laughs> ชื่อเรื่องนี้มีคน search มากกว่าหรือน้อยกว่า 800,000 ครั้งต่อเดือนค่ะ เดาว่าน้อยกว่าเนาะเพราะซอฟไม่รู้จัก เป็นการตัดสินใจที่ <laughs> ฉลาดมาก น้อยกว่า ต่อไปคำว่า Wuthering Heights นะคะ หรือชื่อวรรณกรรมเรื่องนี้มี search 200,000 ครั้งต่อเดือนถามว่า Hinduism มีคน search มากกว่าหรือน้อยกว่า Hinduism น่าจะหมายถึงแบบเรื่องศาสนาฮินดู โอ้ศาสนาถ้าทั่วโลกซะว่าน่าจะเยอะเนาะเอาตีว่าโรงเรียนหนึ่งทำการบ้านอะเราต้อง search ศาสนาฮินดูอย่างเงี้ยมันก็ต้องเยอะถูกไหมมากกว่าค่ะ เท่ากันเหรอโอ้ยนี่เกือบไปเลยนะเนี่ย เอ้า อย่างน้อยก็ได้คะแนนค่ะ มาค่ะ Hinduism มี search 200,000 ครั้งต่อเดือนถามว่าอิสตาบูมีคน search มากกว่าหรือน้อยกว่า อิสตาบู อิสตาบูคือที่ไหนไม่รู้จัก น้อยกว่า No เห็นแวบๆ search เป็นล้านเลยเหรอ มันคือที่ไหนทำไมซอฟไม่รู้จักคะ นี่ซอฟตกภูมิศาสตร์ใช่ไหมคะ อิสตันบูลอยู่ไหน Where are you ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยค่ะอิสตันบูลอยู่ไหนเอาละค่ะ ได้คะแนนมาสูงสุด 10 คะแนน เย้ ซอฟทำได้ค่ะมากกว่า 6 คะแนนค่ะ ดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายเลยนะคะ ก็ลองมาดูกันค่ะว่าถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วได้คะแนนสูงสุดทำสกอร์กันได้เท่าไหร่เนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์กันนะคะ บอกซอฟคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลย หรือใครนะคะมีอะไรน่าเล่นสนุกๆอีกเนี่ยก็อย่าลืมนะคะมาแบ่งปันคอมเมนต์บอกซอฟได้เช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวยังไงซอฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้ และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ ไม่มีพลาดคลิปใหม่ๆของซอฟแน่นอน <laughs>